สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนลากหัว no scope นะครับผมหรือไม่ใช้ scope ลากนะครับ เป็นเป้าตรงๆเลยครับผมและก็ลากหัวนะครับผม โอกาสติดหัวของผมการสอนนะครับ ประมาณ 70-80% นะครับ หรือว่าต่ำกว่านั้นนะ <laughs> ก็เรามาฝึกในโหมดฟรีสไตล์เลยครับผม เราลองมาใช้เทคนิคผมว่าจะใช้ได้หรือเปล่าสำหรับมือใหม่นะครับ หรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถเอาไปฝึกตามได้นะครับผม ช่องอื่นก็ทำกันแล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมไม่ง้อ อะไรวะ DPI ใช่ปะ ผมไม่ใช้ DPI นะครับผม ปืนที่จะลากหัวนะครับ ก็คือ XM8 นะครับผม ซองควงผมเอามากันตัวเองดีกว่า อีกอย่างนะครับ ใช้ปาก3นะครับ อย่าใช้เก็บเสียง เพราะอะไรครับ ปาก3นะครับ ถ้าเราใช้มันจะเพิ่มระยะครับ ถ้าใช้เก็บเสียงปลาย damage จะไม่ถึงนะ ผม ยังไม่ใช้ ปาก3ดีกว่านะ นี่คือการตั้งค่าของผมนะครับ นี่คือปุ่มนะครับ โอเค ถ้าเราปรับตามแล้วก็นี่เป็นสมมุติเป็นคนนะครับ แล้วก็มารู้จักกับ แรงดีดหัวนะครับ ก็คือแรงนิ้วคุณนะครับ ก็งัดขึ้นครับผม นี่ครับ งัดขึ้นแบบนี้ครับ เฮ้ย อันนี้สูงไป นี่คือแรงดีดของผมนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ก็ลากถึงประมาณ รูป infinity ตรงซองควงครับ แรงนิ้วผมประมาณนั้นแหละครับ ก็งัดไปครับ ฝึกไปครับ ประมาณ 10-15 นาทีครับ ฝึกเสร็จนะครับ ไม่ใช่ดิ ลากหัวเสร็จนะครับ ลากแรงนิ้วเสร็จก็เดินรีออกมานะครับ แล้วก็ชักแม็กครับ แล้วก็ลากขึ้นไปอีกครับ ลากแล้วก็เดินออกชักแม็กนะครับผม ประมาณนี้เนาะ แรงนิ้วผมก็จะประมาณนี้แหละ ก็ผมงัดก็อยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่เดิม ถ้าฝึกจนชินแล้วเราก็ไปลงสนามจริงเลยดีกว่า เดี๋ยวผมหาคนก่อนนะ อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ ยังไง เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวไปหาอีกตัวก่อน นี่ตัวนี้ก่อนตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ลากไม่ขึ้น บางทีมันก็ลากไม่ขึ้นนะครับผม ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากครับ ฝึกฝึกไปครับ นี่ครับ ลากหัว นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ลากครับ ลากไปเลยครับ อุ้ย ถ้าตายครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ลากๆไปนะครับ ใครนั่งอยู่ใครยืนนิ่งนะครับ ก็ลากๆไปเลยครับ จะโดนตัวหรือโดนหัวก็ลากๆไปเลยครับผม เราไม่ต้องสนครับ เนี่ยครับ นี่ก็ลากโดนตัวครับผม ก็ฝึกไปครับ ตายไม่ต้องชินครับผม ลากๆไปนะครับผม ก็ใช้แรงนิ้วให้แบบสม่ำเสมอนะครับ ก็ลากๆไป นี่ มันก็จะติดนะครับ โอกาสติดมันเยอะนะครับ การวางเป้าก็ วางใต้ขาศัตรูนะครับ แล้วก็ลากขึ้นนะครับผม ลากตามแรงนิ้วตัวเอง เห็นไหมครับ บางทีก็ติดตัวครับ คุณไม่ต้องซีเรียสเลยหรอก คุณตายคุณก็ฝึกมาใหม่ เอ้ย คุณก็เกิดมาแล้วก็ยิงใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับ วางเป้าครับ เมื่อกี้วางเป้าเฉยๆนะครับผม แล้วก็ลากไปครับผม บางครั้งก็ไม่ติดนะครับผม มันก็ต้องการวางเป้านะครับ วางให้ตรงตัวแล้วก็ลากขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ ก็ลากไปเลยครับ ไม่ต้องสนเลยครับผมลากไปครับ ไม่ต้องสนโลกครับผม ลากไปเลย ใครจะยืนตรงไหนก็ลากไปเลยครับ เรามาฝึกครับ เราไม่ได้มาอะไรมากนะครับ ก็มีตัวหลังยิงก็ใช้ลูกซองควงยิงไปเนาะ ส่วนนี้ก็สามารถติดหัวได้นะครับ จากลูกซองควงแต่ผมไม่แนะนำนะ เพราะมันติดยากเนาะ นี่ครับ ก็ลากๆไปครับ วางเป้าลากๆไป บางทีก็ติดตัว บางทีก็ติดหัว แต่ติดหัวจะส่วนมากจะเยอะกว่านะครับ นี่ครับ คนวิ่งเฉียงก็ลากเป้า ลากปุ่มเฉียงไว้ครับ ปุ่มยิงเฉียงไว้ครับ แล้วก็ยิงไปครับผม นี่ครับ อ้าว โดนลัด นี่ครับ วางเป้าครับ วาง แล้วก็ลากครับ นี่วางประมาณนี้นะครับ ผมวางใต้เท้าศัตรูนะ แล้วก็ลากขึ้น คุณตายคุณไม่ต้องซีเรียสครับ ถ้าศัตรูอยู่ไกลครับ เล็ง scope ครับ แล้วก็ลากขึ้นนะ โอกาสติดหัวก็ติดครับ มันโอกาสติดเยอะจะตายนะครับผม คุณตายคุณก็เริ่มใหม่ นี่ศัตรูวิ่งเฉียงก็ลากยิงเฉียงครับผม ข้างหน้าก็เนี่ยฮะ ยิงไปเลยครับ คุณไม่ต้องซีเรียสครับ ลากๆไปครับผม ถ้าไม่ติดก็ปล่อยรีครับผม แล้วก็เดินถอยหลัง แล้วก็รี แล้วก็ลากใหม่ครับ ก็ตายไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> โอเค การสอนลากหัวก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ก็ คุณได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยแหละเนาะ ก็มัน ติดนะครับ มันก็โอกาสติดเยอะมากนะครับ ติดเยอะพอสมควรแหละ ก็ไปฝึกลองนะครับ ฝึกลากนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to light a bright in my eyes
Yeah. Hey, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about this, but they're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder, and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Well, I pray for the rain when our skies were blue. I'm still